สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องกายจอมป่วน ชาแนล วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม เอ อาร์ พี เอส นั่นเอง เป็นการต่อสู้ระหว่างโครงกระดูกสิบตัวปะทะกับคิงคองสามสิบตัว เราเข้าไปดูในแมปเลยนะครับ เข้าไปแล้ว โอเค กดเลย โอ้ ทำไมโหลดช้าจังวะเนี่ย โอ้ เร็วแล้ว เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมผมขอขยายใหญ่หน่อยนะครับ ผมมองไม่เห็น โอเค วางคิงคอง โอ้สามสิบตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ อะไรวะเนี่ย ผมพากไม่ทัน โอม กี่ตัวแล้ว โอ้ กี่ตัวแล้ววะเนี่ย ผมพากไม่ทันแล้ว สวยแล้วไง ผมพากไม่ทัน ขอโทษนะคะพี่น้อง มันครบยังเนี่ยโอม โอเค ครบแล้ว คราวนี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นโครงกระดูกที่ผมจะสร้างนะครับ นี่วางขาไว้ก่อนเลย แล้วก็เอาตัว ตัว โอ้ โอเค ก็ผมขอแขนด้วย แขน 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 แขนแล้ว แขนแล้ว โอ้ ผิดด้าน ขอโทษ โอเคครับ นี่แขนได้แล้ว ได้แค่หนึ่งตัวได้ ต้องเอาไปสิบตัวเนี่ย เอิม โอ้ได้แล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้ ผมสร้างได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมวางไว้แล้ว นี่วางไว้แล้ว ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ จริงๆผมจะเอาสองแขนประกบกัน แต่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันทุเรศอืม โอ้ ตอนนี้ผมใส่หัวก่อนนี่ โอ้ โอ้ กดหัว อ้าว เอาอยู่นี่เหรอ เอาละครับ ตอนนี้ก็ครบกันแล้วนะครับ มาเริ่มการต่อสู้ภายในอีกสาม สอง หนึ่ง เอาไป หู ดุเดือดมาก ตอนนี้มันอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้ โอ้โห เหมือนฝ่าย ฝ่ายโครงกระดูกหรือคิงคองแพ้โอ้ เข้าไปแล้วเมื่อกี้ เหมือนฝ่ายคิงคองจะเป็นฝ่ายแพ้นะหรือ หรือว่าโครงกระดูกจะแพ้ ใครเชียร์โครงกระดูกกดหนึ่ง ใครเชียร์คิงคองกดสอง โอเค โอ้ โอ้โห นี่ โอ้ ตอนนี้ดูเดือดเลือดภาพ โอ้ มีคิงคองรออีกเหือตกลงมาเบะ ตอนนี้ก็ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ้าว โครงกระดูกเริ่มตายไปแล้ว โอเค โอ้ โอ้ ตอนนี้ผมหยุดเวลาดูก่อนนะ โอ้โห ขอโทษครับ หายใจไม่ทัน โอ้ ตอนนี้ก็สู้กันมาแล้ว หยุดเวลาแล้ว นี่ผมมาดูก่อน นี่ โอ้โห อืม อืม โอ้ เริ่มต่อเลย โอ้สวยแล้วโครงกระดูกนายแพ้แน่นอน โอ้ โอ้เช็คไม่นะนายแพ้แล้วแน่นอนนี่ กดอยู่อ่าอ้าวเป็นไรกันครับเนี่ย โอเค กดไป เอาแล้วนะครับ นี่ครับ เออกดแล้ว โอ้โฆษณาครับ กด bye ก็ bye bye นะครับ ตอนนี้จบการต่อสู้แล้ว bye bye นะครับ